ครม.อนุมัติเพิ่มสิทธิประโยชน์ลูกจ้างรัฐวิสาหกิจ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยและอีกครั้งนะครับกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ล่าสุดนะครับ พี่น้องที่เป็นลูกจ้างรัฐวิสาหกิจ ได้เฮ เมื่อครม.อนุมัติเงินช่วยเหลือสิทธิประโยชน์สำหรับสิทธิประโยชน์จะมีอะไรนั้น มาติดตามรับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนที่จะรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่าง ช่วยกดติดตามและกดไลค์หากชื่นชอบคลิปนี้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจการสื่อสารพัฒนาสำหรับการจัดทำคลิปที่เป็นประโยชน์คลิปใหม่ๆให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังต่อไป หากชื่นชอบคลิปนี้ และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับอีกหลายๆคนหลายๆท่าน กดแชร์ส่งต่อๆให้กับอีกหลายๆคนหลายๆท่านด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมในคลิปกันได้เลยนะครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมขอขอบคุณแหล่งข่าวจากกรมประชาสัมพันธ์เขตที่เจ็ด กรมประชาสัมพันธ์ ทางด้านนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวว่าคณะรัฐมนตรีอนุมัติในหลักการ ร่างประกาศคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์รัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ เกี่ยวกับมาตรฐานขั้นต่ำของสภาพการจ้างในรัฐวิสาหกิจ โดยยกเลิกร่างประกาศเดิมหนึ่งฉบับ พร้อมใช้หลักเกณฑ์ใหม่สองฉบับ รวมเป็นสามฉบับด้วยกัน ได้แก่ร่างประกาศคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ เรื่องยกเลิกประกาศคณะกรรมการรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ว่าด้วยหลักการจ่ายค่ารักษาพยาบาล กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ค่าทำศพกรณีตาย อันไม่ใช่เนื่องจากการทำงาน ค่าช่วยเหลือบุตร และค่าช่วยเหลือการศึกษาของบุตร ซึ่งร่างประกาศเรื่องของหลักเกณฑ์การจ่ายค่ารักษาพยาบาลกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ค่าทำศพกรณีตายอันไม่ใช่เนื่องจากการทำงาน และร่างประกาศหลักเกณฑ์การจ่ายค่าช่วยเหลือบุตร และค่าช่วยเหลือการศึกษาของบุตรสำหรับร่างประกาศทั้งสามฉบับจะส่งผลให้พนักงานรัฐวิสาหกิจรวม สามแสนหกพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด คน ได้รับการคุ้มครองในเรื่องของการดำเนินการกรณีผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤต เพื่อรองรับการจ่ายเงินคืนแก่สถานพยาบาลได้อย่างโดยเร็วที่สุด โดยระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีพนักงานรัฐวิสาหกิจ ใช้สิทธิ์เจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤต หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า คน คิดเป็นจำนวนค่ารักษาพยาบาลที่ค้างจ่าย ต่อสำนักหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช และโรงพยาบาลเอกชนจำนวน สามสิบสอง ล้านบาทด้วยกัน ซึ่งขณะเดียวกัน ลูกจ้างยังได้รับสิทธิประโยชน์เพิ่มขึ้นจากเดิม รวมทั้งกำหนดให้ลูกจ้างสามารถเบิกค่ารักษาพยาบาล โดยใช้ระบบการเบิกจ่ายตรงได้ และได้ปรับอัตราการจ่ายค่าทำศพจากประกาศเดิม ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจในปัจจุบัน ซึ่งนอกจากนี้ยังได้ปรับอัตราเงินช่วยเหลือบุตรจากเดือนละ ห้าสิบ บาทเป็นเดือนละ สองร้อย บาท และเพิ่มสิทธิการเบิกค่าช่วยเหลือการศึกษาของบุตร ให้รวมถึงการศึกษาในระดับปริญญาตรี อย่างไรถือว่าเป็นข่าวดีกันอีกข่าวกันนะครับสำหรับลูกจ้างรัฐวิสาหกิจ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชม ต่อท่านผู้ฟังกันนะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่าง หรือกด Subscribe สีแดง เพื่อท่านจะได้รับชมคลิปสาระดีๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟังก่อนใคร ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิป ข่าวสารสาระ น่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พบกับข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel กันอีกรอบอีกครั้งกันนะครับ